รีวิวหนังสือทุกเล่มจากครูดิวใครจะเก่งภาษาอังกฤษแบบไหน เดี๋ยวครูดิวจะรีวิวให้ฟังเริ่มจากเล่มนี้เลยหนังสือ Grammar Go หนังสือที่เน้น grammar ปูพื้นฐานให้แน่น สื่อสารได้ถูกหลักเรียนเพลินๆ เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศ อธิบาย grammar แบบง่ายๆ จนถึงระดับ advance มาพร้อมกับคอร์ส 10 ชั่วโมง บอกเลย คนทำงานอยากเขียนให้เป๊ะ อยาก present งานให้เก่ง มีเล่มนี้ไว้เนี่ยหายห่วง และเล่มนี้เลยใหม่ล่าสุด หนังสือ 4 Skills มาพร้อมคอร์สเกือบ 10 ชั่วโมง เหมาะที่สุดกับคนที่อยากสื่อสารได้ เพราะคอร์สนี้สอนถึง 4 ทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน สามารถเรียนคนเดียวได้ ที่สำคัญมีระบบ AI ตรวจจับเสียงเราได้ด้วย เหมือนมีเจ้าของภาษามาคุยกับเราจริง ๆ เรียนจบพูดคล่อง สำเนียงเป๊ะแน่นอน และนี่เลยคอร์ส Basic Grammar คอร์ส grammar เพื่อการสอบ ใครอยากสอบได้เทคนิคดี มีกลอนให้เยอะมาก ต้องนี่เลย เรียนได้ทุกวัย สอบได้สอบผ่านทุกสนามสอบ อยากเก่งมากขึ้นต้องนี่เลยคอร์สครูดิว TOEIC คอร์ส TOEIC เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจากครูดิว สอดไส้แบบ 2 in 1 2 เล่มในเล่มเดียว มาพร้อมกับคอร์สถึง 42 ชั่วโมง เล่มสีส้ม ปู grammar ให้สะใจ เก่งได้ในเล่มเดียว ต่อด้วยเล่มสีเขียว ลุยข้อสอบ คอร์ส TOEIC และประกันผลถึง 750 คะแนน และอยากเก่งคำศัพท์ต้องเล่มนี้เลย หนังสือเก่งศัพท์ 500 คำ เก่งคำศัพท์ใน 30 วัน มีคำศัพท์พร้อมคำอ่าน ที่สำคัญมีประโยค มี synonym และมีคำแปลให้พร้อมเลยนะ รับรองจบเล่มนี้ไปเนี่ย เก่งคำศัพท์พร้อมพูดพร้อมสอบแน่นอน ต่อในเล่มนี้เลย หนังสือสรุป trick grammar สรุป grammar ฉับไวจบในเล่มเดียว หนังสือ 44 ทั้งเล่ม กระทัดรัดพกสะดวก เหมาะกับคนที่อยากมีหนังสือ grammar สักเล่ม ไว้อ่านหน้าห้องสอบ เพราะสรุปมาให้หมดแล้วในเล่มนี้ และเล่มนี้เลย หนังสือเก็งโจทย์ หนังสือฉบับกระทัดรัดเก็งโจทย์ในเล่มเดียวทั้งข้อสอบ grammar และข้อสอบคำศัพท์ มีข้อสอบและเฉลยให้ด้านหลังพร้อม พร้อมสามารถสแกน QR Code ดูคลิปเฉลยได้ด้วยนะ ในเฉลยมีอธิบายและมีคำแปลให้พร้อมเลย สรุปนะ อยากเก่ง grammar ภาษาดีขึ้นต้อง Grammar Go แต่ถ้าอยากสื่อสารได้เรียนสี่ทักษะต้อง 4 Skills ถ้าอยากสอบผ่านสอบปลายภาคสอบ TOEIC ต้องแก๊งนี้เลย